เหมือนเดิมครับมาดูงานไถของ ทีมงานออมสินออมทรัพย์ โทหนึ่ง งานไถงานดันครับนี่ ลมมาแล้ว เจ้าเดิมครับ ยันมา ลมมาแรงๆนะครับเดี๋ยวไปหาที่หลบลมก่อนครับ อืม งานดันไว้ใจครับนี่ แหม ดันแรงๆนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ตาม มาถ่ายโทหนึ่งบ่อยครับเพราะงานเขาเยอะครับช่วงนี้ โอ้โห โหลั่นลั่น แถวนี้รถดำเขามีแต่เอาหม้อก๋วยเตี๋ยวมาทำ โท <laughs> เสียงดังลั่นลั่นเลยครับ นี่ครับงานดันดันดีครับ ได้ดันดีครับ อ๋อ โอ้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  ขุนดันขุนดัน นี่ความแรงขึ้นไปตอนนี้ครับ ลมมาแรงมากเลยครับนี่ตอนนี้ เอ๊ะมองอะไรเขา เห็นเขามีสาวสวยไม่ได้เนาะ โอ้ ทีมงานโทรลั่นครับ อ๋อ งานปรับระดับ ถมที่ครับนี่ มาให้เสมอ ที่ข้างๆครับ ที่ข้างๆอาจจะสูงหน่อย อือดันอุดๆเลยครับ งานของยันมา อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที ครับนี่ งานนี้ไว้ใจเขาครับ งานขูดงานดัน อีอ่ะระวังกำแพงนะ ชนกำแพงบ้างระวังนะ ไอ้ยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แรงขนาดนี้แล้วไปอีกอืมแล้วก็เดี๋ยว เออ นี่ก็จะปาด เอาข้างหน้าต่ำครับข้างหลังสูงให้น้ำไหล ลงไปทางถนนครับเพราะว่าข้างหลังที่ต่ำกว่า เขาเรียกว่าเขาดบตะขบครับเนี่ย ร้อยครับรอรถดินครับ